สวัสดีวันเกิดคุณพ่อ ท่านผู้ว่าวัฒนา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ผู้ว่าในดวงใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศเลยค่ะ ในวันเกิดปีนี้กะข้าราชการเกษียณอย่างพี่แป๋วนี่ก็ขอให้คุณพ่อมีแต่ความสุขตลอดไปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เฮ็ดอีหยังก็ขอให้กล้วยๆ นะคะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ คุณพ่อคะ เคารพระลึกถึงเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เนื่องในวันเกิดครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ มีความสุข ความเจริญนะครับเด้อ คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการให้ท่านเด้อ
ครับ ขอให้ท่านผู้ว่ามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอีพ่อ สบายดีบ่คะ มื้อใกล้สิฮอดมื้อวันเกิดแล้ว ขอให้อีพ่อมีสุขภาพแข็งแรงหลายๆ เด้อ
Happy birthday to you.